สวัสดีครับผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับพบกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะครับในแจ้งข่าวเล่าเรื่องครั้งที่ 3 แล้วครับก่อนที่เราจะเปิดเรียนนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายน 2563 นะครับอีก 17 วันเราก็จะเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 2563 แล้วนะครับเอานะฮะเรื่องแรกนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการจัดทำนะครับเป็นChallenge Special EP 2 นะครับในหัวข้อ The Best Way to Study at Home นะครับเอาละฮะ เรื่องแรกที่เราจะคุยกันนะครับคือเรื่องของ การมารับ ค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ค่าเครื่องแบบนะครับที่ทางรัฐบาลได้อุดหนุนนะครับซึ่งทางรัฐบาลได้อุดหนุนทั้งหมดครับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับคือ 555 บาทนะครับโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ 1 เครื่องแบบเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับตั้งแต่เสื้อกางเกงนะครับถุงเท้านะครับจะเป็นเครื่องแบบนะครับรวมแล้วใน 1 ใบเสร็จคือ300มากกว่า360 บาทนะครับ ซึ่งผู้ปกครองจะต้องนำใบเสร็จนะครับรับเงินโดยต้องมี เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของร้านนะครับ มาพร้อมกับ สำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับแล้วก็เซ็นรับรองด้วยนะครับนำมาเพื่อที่จะรับเงินอุดหนุนทั้งหมด360 บาทส่วนค่า เครื่องเขียนนะครับทางโรงเรียนได้จัดเป็นชุดไว้ให้นะครับแล้วแต่ผู้ปกครองพิจารณานะครับโดยจัดเป็นสมุดทั้งหมด15เล่มนะครับสมุดเล่มใหญ่เล่มละ20 บาทจำนวน5เล่มนะครับเล่มเล็ก10เล่มนะครับเล่มละ10 บาทนะครับรวมแล้วจะได้ทั้งหมด15เล่มนะครับราคาจริงๆที่ก็คือ200 บาทส่วนต่าง5 บาทนะครับทางโรงเรียนจะรับภาระไว้ให้กับผู้ปกครองเองครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของใบเสร็จค่าเครื่องเขียนนะครับผู้ปกครองมาต้องเตรียมมาหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับอยากจะไปจัดหาเองก็ได้นะครับหรือว่าจะรับจากทางโรงเรียนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนวันที่มารับทางโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบนะครับหลังจากนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะครับก็คือเป็นแนวทางการปฏิบัติในการเข้าเรียนแบบ New Normal นะครับที่ทางรัฐบาลได้มีแนวทางมาให้นะครับทำอะไรบ้างนะครับตามที่คุณครูได้แจ้งไปแล้วนะครับนี้ไปให้เมื่อตอนเมื่อคืนนะครับเป็นแบบนี้นะครับโดยมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะครับเป็นของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับเมื่อมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วจากที่บ้านนะครับนักเรียนผู้ปกครองจะต้องหา แมสมาปิดปากให้กับเด็กๆด้วยนะครับหรือใครที่มีเฟซชิลด์นะครับก็สามารถที่จะใช้ร่วมด้วยนะครับเพื่อการจริงๆแล้วมัน กันฝุ่นละอองได้นะครับแล้วก็การเรื่องของละอองน้ำลายได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมเห็นที่ สำเพ็งที่ตลาดสำเพ็งนะครับก็ขายอัน3อัน100ก็มีนะครับ ถ้าเป็นคุณภาพดีหน่อยก็ประมาณ50 บาทนะครับถ้าเกิดว่าระดับที่มีคุณภาพต่ำมาหน่อยประมาณ3อัน100หรือว่า4อัน100ก็มีก็แล้วแต่ว่า ผู้ปกครองจะพิจารณานะครับแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของแมสปิดปากก็ต้องเตรียมไว้ให้กับ บุตรหลานของเราทุกๆคนนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็สุขอนามัยของบุตรหลานของท่านนะครับ เรื่องที่2นะครับเมื่อมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วผู้ปกครองนะครับให้เด็กๆเดินเข้าโรงเรียนมาเองนะครับผู้ปกครองเมื่อส่งแล้วผู้ปกครองก็กลับไปทำงานได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับเด็กๆจะมีเจลล้างมือนะครับแล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับสำหรับในการ ล้างทำความสะอาดนะครับผู้ปกครองก็เตรียมให้เด็กๆเป็นของส่วนตัวด้วยก็ได้นะครับและนอกจากที่บริเวณทางเข้าแล้วนะครับก็จะมีด้านบนหน้าห้องของแต่ละห้องนะครับก็จะเตรียมเจลล้างมือนะครับไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดการมาเรียนของเด็กๆทุกๆคนนะครับ เราจะจัดให้เป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับเด็กๆจำเลขที่ของตัวเองได้ไหมครับใครที่เลขลงท้ายด้วย1 3 5 7 9นะครับจะเป็นเลขคี่ก็จะมาในวันที่เป็นเลขคี่ก็คือในวันที่1วันที่3วันที่5วันที่7วันที่9นะครับและถ้าเกิดเป็นเลขคู่ก็คือเลข ลงท้ายด้วยเลข2 4 6 8และก็0นะครับจะเป็นเลขคู่ก็มาเรียนในวันที่เป็น วันที่คู่นะครับโดยเด็กๆนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้หลังจากที่โรงเรียนได้ทำจดหมายนะครับเรื่องการชี้แจงในการมาเรียนนะครับให้นะครับให้เป็นไฟล์ PDF นะครับผู้ปกครองก็สามารถที่จะเก็บไปในอัลบั้มนะครับแล้วก็เรื่องของปฏิทินอันนี้ผมก็จะส่งให้นะครับอยู่ไปในโน้ตอัลบั้มเช่นเดียวกันหลังจากที่ทางโรงเรียนได้จัดทำจดหมายแจ้งเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนในช่วงโควิดแห่งนี้นะครับ สำหรับในการมาเรียนนะครับเมื่อใครที่มาเรียนก็จะเป็นออนไซต์คุณครูก็จะสอนไปตามปกตินะครับส่วนนักเรียนคนไหนที่อยู่บ้าน ก็เรียนจากคลิปวิดีโอนะครับออนไลน์ไปและจากงานที่คุณครูสั่งนะครับเราก็จะเรียนสลับกันนะครับ ก็จะแบ่งครึ่งครึ่งครึ่งนะครับของแต่ในห้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือ1นะครับให้ผู้ปกครองเตรียมสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ใบเสร็จ ค่าเครื่องแบบลูกเสือเครื่องแบบนี้ครับถ้าเครื่องแบบลูกเสือเนี่ยผู้ปกครองครับใครที่ยังไม่ทราบว่าติดยังไงนะครับที่เป็นนักเรียนชายเนี่ยเดี๋ยววันที่มารับ ค่าเครื่องแบบเดี๋ยวผมจะแจก ให้นะครับว่าเราจะซื้ออะไรบ้างนะครับส่วนตอนนี้ผู้ปกครองที่หาได้คือค่า เป็นเครื่องแบบนักเรียนก็เตรียมมาก่อนนะครับเอาละครับถ้ามีปัญหาใดๆนะครับก็สามารถที่จะทิ้งปัญหานะครับเขียนปัญหาไว้ได้นะครับหรือเขียนคำถามไว้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะรีบตอบนะครับเอาละครับหมดแล้วสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในไลน์กลุ่มนะครับถ้ามีใครสงสัยสามารถฝากคำถามได้เลยนะครับพบกันในวันที่มารับเงินค่า เครื่องแบบและค่าเครื่องเขียนนะครับวันนี้สวัสดีครับ